เดี๋ยวดี survey สมบูรณ์สมบูรณ์ให้หน่อยสิ
ได้ นี่ดอกนี้เลยโคตรสมบูรณ์สีสดมาก
มีสอง step หรือเปล่า
ในแต่นี่มีสอง step แต่นี่นี่นี่เออนี่นี่มีสามดอกเลย สวยเลยนี่ มาดอกคู่นี้สวย มีสามดอกเลย มีทั้งแก่กลางแล้วก็อ่อน แต่ดอกนี้สีสวยมาก เนี่ยดอกนี้
เนี่ยที่ตรงนั้นน่ะสวยมากเลยว่ะ
อืม
โอเคโอเคลูก
นี่คือสามดอกนะ
ไหนไหน
นี่ นี่แล้วมาดูดอกนี้สีสดมาก ไม่อยู่ไปก่อน
แต่กลีบไม่สมบูรณ์อ่ะ
อืมแต่สีสวยดิ
สงสารเขาเนาะ
อืม
เขาอยู่ในอากาศที่แบบเย็นๆแล้วเขามาอยู่ได้ขนาดนี้เก่งมากแล้วนะ
ใช่ ร่วงหมดแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะจบ จบไม่ได้ว่ะไกลเกินเดี๋ยวนะ